สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเรียนรู้วิธีการปรุงดินสำหรับเพาะกล้าผักสวนครัวใส่ถุงดำนะครับ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าเพาะผักแบบนี้เหมือนมีแต่แกลบเขาทำกันยังไง วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องไร่ปลื้มด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับ ที่จะนำมาใช้ผสมดินปลูกนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็เป็นแกบแกบขาวนะครับ แต่อันนี้มันเปียกน้ำครับ มันก็เลยดูดำไปหน่อย อย่างที่สามนะครับ ก็เป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วน อัตราการใช้นะครับ ผมก็จะใช้แกบขาวนะครับสองส่วน ขุยขุยมะพร้าวนี่ผมจะใช้หนึ่งส่วน ส่วนดินนะครับ เราก็จะใช้แค่นิดเดียวนะครับ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ของวัสดุทั้งหมดนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มผสมกันเลยนะครับ เราก็จะผสมให้มันเข้ากันนะครับคลุกให้มันเข้ากัน สูตรนี้ก็ถ้าใครทำในปริมาณเยอะๆนะครับ ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ส่วนของผมนี่ก็จะผสมทีนึงก็เป็นเที่ยวรถ เป็นเที่ยวคันรถนะครับ ก็จะใช้แกะประมาณหนึ่งรถหกล้อนะครับ ขุยมะพร้าวผมก็จะใช้ประมาณครึ่งคัน แล้วดินก็จะใส่แค่เพียงนิดหน่อยนะครับ บางคนอาจสงสัยนะครับ ทำไมใส่ดินน้อยจัง ทำไมไม่ใส่เยอะๆนะครับ ก็เหตุผลก็จะมีอยู่ว่าเวลาเราขนส่งนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ค่อยหนัก มันก็จะทำให้เบานะครับ เวลาเรายกนะครับ มันก็จะไม่เสียพลังงานมากนะครับ ปกติก็จะจะใช้ดินเยอะๆก็ได้นะครับเวลาผมผสมนะครับ ผสมกองใหญ่ๆ ผมก็จะจ้าง จ้างเป็นรถนะครับ รถคูโบต้าปั่นดินนะครับ มาปั่นมาผสมกันนะครับ ถ้าผสมเองเนี่ยคงไม่ไหวครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะผสมก็แนะนำถ้าใช้ไม่เยอะก็แนะนำใช้เป็นพั่วก็ได้นะครับ พั่วผสมหรือว่าเจาะผสมก็ได้นะครับทำบนพื้นเลยก็ได้ เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ นี่เข้ากันแล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ พอใช้ได้แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุก พืชทุกชนิดนะครับ ที่ผมเพาะปลูกนะครับ มันอาจจะ ไม่มีปุ๋ยในดินมาก เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ เร่งเอา พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากรอกนะครับ กรอกใส่ถุงนะครับ ถุงดำของเรานะครับ เราก็จะใช้ขนาด สี่คูณแปด นิ้วนะครับ เวลาเลือกซื้อนะครับ ก็จะ ซื้อแบบที่มันเป็น ผิวมันจะมันๆหน่อย มันจะมีแบบ เป็นถุงแบบผิวหยาบ กับผิวมันๆ อันนี้มันจะเป็นผิวแบบเป็นมันนะครับ ถุงแบบนี้ก็จะทนหน่อยนะฮะ บางทีเราปลูกแล้วมันตายนะฮะ เราก็สามารถนำไปใช้ใหม่ได้ พอได้ดินแล้วนะครับ เราก็ทำการกรอกเลยนะครับ เราก็จะกรอกเลย เราก็จะ ใส่ข้างล่างให้แน่นๆนะฮะ ตรงครึ่งล่างอ่ะ เราจะกดแน่นหน่อย ส่วนข้างบนนี่เราก็เอาใส่แบบ โปะๆไปเลยนะ ไม่ต้องกดแน่น แค่นี้ก็เสร็จนะฮะ ได้แล้วฮะ หนึ่งถุง เราก็จะทำการกรอกไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะฮะ ที่ไร่นี่ส่วนมากจะไม่ ได้กรอกเองนะครับ จะจ้างเขากรอก ถ้ามานั่งกรอกเองครับคงไม่ไหวครับ เพราะว่าใช้เยอะมาก นี่นะครับ ข้างบนก็แค่โปะๆหน่อย ก็ใช้ได้แล้ว ถ้าท่านใดสนใจ ที่จะทำแบบนี้ก็ ฝากติดตาม ที่ช่อง ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับชม หากใคร มีข้อสงสัยอะไรก็ พิมพ์เข้ามาถามที่ใต้ คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ ปกติเราจะมีที่ตักนะครับ แต่ตอนนี้หาไม่เจอ นี่แหละครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ พอเรา กรอกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำถุงนะครับ ไปเรียง ที่เราเตรียมไว้นะครับ ตามพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ ส่วนวิธีการปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมใหม่ อีกครั้งนึงนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของไร่ปลื้มด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ